สวัสดีน้องๆชาวเชียงใหม่นะครับ ความจริงจะใช่ชาวเชียงใหม่หรือไม่ใช่ชาวเชียงใหม่ก็ตามนะครับ แต่ว่าน้องๆที่อาศัยอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ก็แล้วกันนะครับ ผมสุทธิพงษ์ธรรมวุฒิจากบริษัททีวีบูรพานะครับ คงพอจำกันได้ ที่มาพบกับน้องๆในวันนี้ก็อยากจะเชิญชวนน้องๆให้เข้ามาร่วมโครงการปฏิบัติการเชียงใหม่เอี่ยมกับพวกเราครับ ซึ่งเป็นโครงการที่สสส จะลงไปทำงานกับภาคประชาสังคมต่างๆในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เพื่อที่จะร่วมกันทำให้เชียงใหม่เป็นเมืองที่น่าอยู่น่าเที่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับ ที่อยากจะเชิญชวนน้องๆมีอยู่สองเรื่องครับ นั่นก็คือ หนึ่ง เชิญชวนน้องๆเข้ามาร่วมเป็นอาสาสมัครในโครงการนี้เพื่อเข้าร่วมกับภาคประชาคมต่างๆนะครับ ในการที่จะทำงาน เพื่อที่จะทำให้เชียงใหม่เป็นเมืองที่น่าอยู่ขึ้นนะครับ กับอีกอันหนึ่งก็คืออยากจะเชิญชวนน้องๆเข้ามาร่วมโครงการเวิร์กช็อปกับพวกเราครับ ซึ่งในความรับผิดชอบของทีวีบูรพาก็จะไปจัดเวิร์กช็อปเกี่ยวกับเรื่องของการทำสารคดี การทำสกู๊ปหรือว่าการทำรายการโทรทัศน์แนวที่พวกเราถนัดนะครับ เราต้องทุ่มเท คนอื่นเขาอาจจะทำหนึ่งชั่วโมง เราอาจต้องทำห้าชั่วโมง คนอื่นเขาทำหนึ่งวัน เราต้องทำห้าวัน เพราะฉะนั้นน้องๆที่อยู่ที่เชียงใหม่นะครับ ไม่ว่าจะสนใจที่จะเข้าร่วมโครงการเชียงใหม่เอี่ยมกับสสส หรือว่าอยากจะเข้าร่วมเวิร์กช็อปเพื่อที่จะเรียนรู้ในเรื่องของการทำงานโทรทัศน์แบบของบริษัททีวีบูรพา ก็สามารถที่จะเข้าร่วมโครงการนี้ได้ สมัครกันเข้ามาเยอะๆนะครับ เพื่อที่จะแสดงพลังของพวกเราคนรุ่นใหม่ที่จะช่วยกันทำให้สังคมของพวกเราน่าอยู่ขึ้นนะครับ